ไก่หมูปลานะครับครบเลยนะครับ249คุ้มมากนะฮะคาโบนาร่าทางร้านเขาแนะนำเลยนะว่าสูตรนี้ไม่เหมือนใครนี่นะฮะ119 บาทคุ้มครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับรสจัดนะฮะ150 บาทมี5ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเอียงซ้าย Channel
เอียงซ้าย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับผมอยู่ที่ร้าน Let's Eat นะครับร้านนี้นะฮะเขามีเมนูเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กยำข้าวนะครับโอ้โหเมนูเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเมนูเขามีอะไรบ้างแล้วก็จุดเด่นนี่เลยมีนี่ Bumblebee นี่อยู่กับ Bumblebee Transformer มาถ่ายรูปกันได้ครับพิกัดร้านตรงนี้เขาเรียกว่าถนนราษฎรยินดีนะครับหรือว่าคนราชบุรีจะเรียกซอยโรงเรียนนาลีง่ายๆเลยครับเจอโรงเรียนนาลีอยู่ซ้ายมือแล้วก็จะเจอธนาคารธกส.ร้านก็จะอยู่ติดกับธนาคารเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าคนราชบุรีจะรู้จักปากซอยร้านแชมป์สนุกเกอร์นะครับร้านจะอยู่ปากซอยเลยครับ
เอียงซ้าย
สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Red Eat ค่ะทางร้านก็จะมีสเต็กนะคะ แล้วก็จะเป็นยำ แล้วก็ข้าวหมูทอดจับกังค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปั่นค่ะ เป็นมะพร้าวปั่น ตัวนี้ก็คือเป็นชุดสุดคุ้มราคา 249 บาทค่ะ จะมีทุกอย่างเลย จะมีปลาย่าง แล้วก็ ไก่บาร์บีคิว แล้วก็สเต็กหมูค่ะ แล้วก็ปลาทอด ไส้กรอก แล้วก็ขนมปัง ตัวนี้อยู่ที่ราคา 249 บาทค่ะ ชุดสุดคุ้มตัวนี้คุ้มมากค่ะสำหรับคนที่มา 3-4 คนนี่กินก็อิ่มแล้ว แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็น signature เลยที่ตัวฝ้ายชอบเองก็คือจะเป็นคาโบนาร่านะคะ ตัวนี้หอมนมมากค่ะ เป็นสูตรของทางร้านเองเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ตัวนี้นะคะคาโบนาร่านะคะ อยู่ที่ราคา 69 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะฝ้ายแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้ทีโบนสเต็กนะคะ ราคาอยู่ที่ 249 บาทค่ะข้าวผัดอเมริกันนะคะ มีไก่บาร์บีคิว ไส้กรอกแล้วก็ไข่ดาวค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 89 บาทค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะที่ฝ้ายแนะนำก็คือเบอร์เกอร์หมูค่ะ ตัวนี้ก็คือจะแตกต่างจากทางร้านอื่นนะคะ ก็คือเราจะใส่ท้องปลาแซลมอนด้วย อยู่ที่ราคา 119 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสปาเกตตี้ผัดพริกเผาทะเลนะคะ บวกเพิ่มกับของทอดก็คือปลาแซลมอนทอด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 89 บาทนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นสปาเกตตี้สูตรของทางร้านค่ะ บวกกับไก่พริกไทยดำค่ะ ตัวนี้อร่อยเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 89 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นข้าวหน้าเนื้อนะคะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา 79 บาทค่ะ นี่นะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะ ข้าวหน้าแซลมอนไก่เทริยากิค่ะ ทางร้านเราจะขายแยกด้วยนะคะ ก็คือข้าวหน้าไก่เทริยากิราคาอยู่ที่ 45 บาท แล้วก็ข้าวหน้าปลาแซลมอนนะคะ ราคาอยู่ที่ 99 บาทค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของทางยำนะคะ หอยนางรมนะคะ 5 ตัว ราคา 150 บาทค่ะ หอยของเราใช้ไซส์ใหญ่นะคะ คุณภาพดีด้วยค่ะ สด ส่วนต่อมานะคะก็คือยำปูไข่ดองนะคะ ราคาอยู่ที่ 280 บาทค่ะ ตัวนี้อร่อยมากเลยค่ะ น้ำปลาร้าของเราทำสดทุกวันค่ะ ในส่วนของเมนูนี้นะคะยำรวมทะเลเดือดนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทค่ะ มีแซลมอนนะคะ มีหอยแครงแล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ค่ะ ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะก็คือยำแซลมอนค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 140 บาทค่ะ ตัวนี้ทางลูกค้าจะเลือกได้เลยนะคะว่าจะเป็นแบบไม่ใส่ปลาร้าหรือว่าใส่ปลาร้าก็ได้ ส่วนเครื่องดื่มของทางร้านนะคะ เรามีน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 29 บาทนะคะ ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งเพิ่มอีก 10 บาทค่ะ อร่อยชื่นใจแน่นอนค่ะ ร้าน Red Eat ของเรานะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์เป็นวันหยุดค่ะ ทางร้านนะคะ เริ่มขายเวลาบ่าย2ถึง4ทุ่มค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่จะเข้ามาทานที่ทางร้านนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 063-645-6287 และติดต่อได้อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 089-495-4444 ค่ะสำหรับทางลูกค้านะคะที่อยากสอบถามสถานที่หรือว่าทางมาร้าน Red Eat นะคะ สามารถเข้าไปที่เพจ Red Eat ได้เลยค่ะ ปุยฝ้ายขอฝากร้าน Red Eat นะคะสำหรับร้านอาหารอีกหนึ่งร้านนะคะ ไว้ให้กับคนราชบุรีนะคะ ได้มาทานกัน ไว้ลองมาทานกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอียงซ้าย
เริ่มจากชุดสุดคุ้มครับ คุณมาดูมีอะไรบ้าง ไก่หมูปลานะครับ ครบเลยนะครับ249คุ้มมากนะฮะ มาเดี๋ยวเราชิมนี่ดีกว่า ตัวไก่นุ่มครับ หอม เป็นกลิ่นบาร์บีคิวขึ้นมาเลยหอมมากนะฮะ คาโบนาร่าทางร้านเขาแนะนำเลยนะว่าสูตรนี้ไม่เหมือนใคร ตัวซอสเข้มข้นมากแล้วก็กลิ่นนมนี่หอมขึ้นมาเลยนะฮะเป็นกลิ่นนมสดนะครับ ต้องมาลองชิมนะอันนี้อร่อยครับ เบอร์เกอร์ 119 บาทเท่านั้นนะฮะชิ้นใหญ่มาก ข้างในก็จะมีไก่กับท้องปลาแซลมอนนะฮะเปิดให้ดูเลยดีกว่า จะได้รู้นี่นะฮะ119 บาทคุ้มครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอน ตัวไก่กับปลากรอบมาก แล้วก็ชีสนี่แน่น ๆ เลยนะฮะคุ้มครับเมนูนี้มาสั่งเลยถูกมาก ข้าวหน้าเนื้อ 79 บาท จะมีความหอมของงาแล้วก็หอมใหญ่นะฮะ และรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมาก ตัวเนื้อก็ดีครับนุ่มด้วยนะครับ ถ้าเป็นไก่จะ 45 นะฮะ ถ้าเป็นปลาจะ 99 นะครับ ตัวซอสดีมาก เรามาชิมได้เลยอ่ะ ตัวนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเขาบอกเป็นสูตรทางร้านนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิม จะหอมเครื่องเทศแล้วก็รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แล้วก็หอมพริกแห้งขึ้นมาเลยนะฮะ ดีมาก เข้มข้นมาก ลองมาชิมครับ อร่อยอันนี้ เด็ดเลยเด็ดเลย ตัวนี้จะเป็นพริกเผานะครับ ตัวนี้จะเผ็ดนะมีรสชาติเผ็ดขึ้นมาเลยนะครับแล้วจะหอมพริกเผานะฮะเด็ดเลยเด็ดเลยเป็นสูตรของทางร้านนะครับทีโบนสเต็กนะครับ เป็นเนื้อจากออสเตรเลียนะครับเกรดดีเลยนะมาลองครับตัวนี้หมูทอดจับกังนะครับชุดนี้จะ89นะครับจะมีหมูทอด มีไส้กรอกมีกุนเชียงมีไข่มีหมูยอ น้ำจิ้มดีอะ <laughs> เปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็หอมมะขามเปียกมากนะครับดีมากแล้วก็ตัวหมูเนี่ย ตัวหมูกรอบมากครับ ต้องมาลองเลยหมูยอเขาบอกหมูยออร่อย หมูยอหอมหอมพริกไทยนะครับดีมากมาในส่วนของยำครับแซลมอน140 บาทครับชิ้นใหญ่ตัวนี้จะเป็นน้ำปลาร้าด้วยนะครับ เด็ดขาดมากน้ำปลาร้าอร่อยมากเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะครับรสจัดนะฮะไม่มีอะไรโดดเลยนัวเขาเรียกนัวเลยนัวมากนะฮะดีมากขอยคำอร่อย อร่อยเลย มาในส่วนของหอยนางรมนะครับยำหอยนางรม150 บาทมี5ตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลย มาพร้อมกับน้ำยำนะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะ ซีด ตัวนี้ก็จะหอมปลาร้าแต่ตัวนี้เขาไม่ใส่มันก็จะเป็นเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มนะครับน้ำยำรสจัดนะครับดีมากปูไข่นะครับราคา280 บาทนะฮะโอ้โห มันมากปูสดครับไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับปูสดน้ำยำดี รสจัดเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสเลยนัวมากดีมากนะฮะตัวนี้คือทะเลเดือดนะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูมีอะไรบ้างนี่ มีปลาหมึกนะมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์มีแซลมอนนะครับมีหอยแครง แล้วก็เป็นหอยนางรมสด1ตัวมีกุ้งสดด้วยโอ้โห นัวมาก หอมน้ำปลาร้ายำเขาทำมารสชาติพอดีทุกจานเลยเด็ดมากน้ำยำนัวต้องบอกว่านัวแล้วก็รสจัดแซ่บเลยนะครับมาลองชิมได้นะฮะราคาไม่แพงด้วยนะครับเครื่องดื่มนะครับจะมีน้ำมะพร้าวนะครับส่วนมะพร้าวหอมบ้านแพ้วนี่แก้วละ29 บาทเพิ่มท็อปปิ้งก็อีก10 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นทับทิมกรอบ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแมงลักนะครับ ก็เลือกเอานะครับ รสชาติดีครับ หวานหอมมันครับ ใครที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับ อยากจะสั่งกลับไปทานที่บ้าน เขามีบริการสั่งกับ Food Panda แล้วก็ Grab ได้เลยนะครับ ชื่อร้าน Let's Eat นะครับ search ได้เลย
เอียงซ้าย
ร้าน Let's Eat นะครับ ร้านเปิดใหม่อยู่ใจกลางเมืองราชบุรีนะครับ อาหารดีถูกแล้วก็หลากหลายมากนะครับ ฝากไปด้วยครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง Inside Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ